วันนี้ดินจะพาเที่ยวชมที่ดินเนื้อที่ สอง ไร่ค่ะ ด้านหน้าล้อมรั้วคาวบอย สามชั้นไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมค่ะ ภายในที่ดินมีศาลานั่งเล่นอยู่หนึ่งหลัง แล้วก็พร้อมบ่อน้ำนะคะ บรรยากาศดี วิวโล่งกว้าง พร้อมประตูรั้วทางเข้าเรียบร้อยเลยค่ะ เนื้อที่ สอง ไร่อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ด้านหน้ากว้างติดถนนสาธารณะหินคุกเส้นนี้เลย อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าเมตรเลยนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน จากปากทางเข้าในหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นถนนคอนกรีตห่างจากที่ดินเราค่ะเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านพร้อมอยู่ในแปลงที่ดินเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จคุดแดงนะคะ อากาศดีมองเห็นวิวเขา เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศได้เลย จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะ หรือประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสวย พร้อมสร้างบ้านหรือว่าทำสวนทำการเกษตรปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ วิวดี อากาศดีไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานอยู่ในแหล่งชุมชน หาของทานได้สะดวกสบาย ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสองเจ็ดสาม ค่ะ ก็ประมาณสัก สี่ กิโลเมตร ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นศาลานั่งเล่น ไว้พักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ได้เลย หรือว่าเป็น เอ่อ พักผ่อนซื้อเก็บหลังเกษียณก็ได้นะคะ ภายในที่ดินมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อค่ะตอนนี้เราก็ปลูกบัวไว้เลี้ยงปลาไว้นะคะ แหล่งน้ำมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย แล้วยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะคะ ไว้สร้างบ้านก็ได้ หรือว่าจะนำบ้านน็อกดาวน์มาลงก็ได้ ตอนนี้เพื่อนบ้านนะคะ เริ่มทยอยมาสร้างบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกันเกือบทุกแปลงแล้วค่ะ บรรยากาศดีที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยนะคะหรือว่าจากที่ดินไปยังโรงพยาบาลบ้านโป่ง ที่ว่าการอำเภอบ้านโป่ง ตลาดบ้านโป่งก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า กิโลเมตร หรือว่าจากที่ดินค่ะไปยังอบต.เขาขลุง วัดไผ่สามเกาะนะคะ ประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ขนาดบ่อน้ำนะคะ ก็ประมาณคร่าวๆนะคะ เกือบยังไม่ถึงหนึ่งงาน ความลึกของบ่อน้ำอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรค่ะ นี่ค่ะ วิวดี บรรยากาศดีการเดินทางสะดวกสบายหาของทานก็สะดวกสบายเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ เราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หลักเขตหลักหมุดของที่ดินค่ะ มีครบทุกจุดทั้งสี่ด้านเลย นี่นะคะ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย จะปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ ทำสวนทำการเกษตรก็ได้ ฝั่งตรงข้ามเพื่อนบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านสวนกันประตูทางเข้าเรามีไว้ให้พร้อมเลย ล้อมรั้วคาวบอยสามชั้นนะคะ ด้านข้างเป็นรั้วลวดหนาม ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย หน้ากว้างมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดีมาก เงียบสงบ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่านัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยนะคะ